สวัสดีค่ะเบิกทรัพย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้อง
อืม
พี่ป้าน้าอาแล้วก็คุณตาคุณยายเนาะค่ะสุคนเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคนชอบแนวทางผู้ใดมักดึงลอตเตอรี่ก็ฟังเบิกทรัพย์เนาะค่ะคันผู้ใดบ่มักก็ฟังซื่อๆแล้วก็เลื่อนผ่านก็ได้หรือว่าบ่มักฟังก็เลื่อนผ่านไปได้เนาะค่ะคลิปนี้เฉพาะข้อหวยเนาะค่ะเฉพาะคนชอบดึงฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะว่ามื้อนี้ใกล้มื้อเลขสิออกแล้ว ก็ขออนุญาตแม่อุดรเนาะค่ะมื้อนี้นั่งอยู่บ้านแม่อุดรเด้อพี่น้อง แม่อุดรเพิ่นให้เพิ่นกินข้าว ไลฟ์สดแม่อุดรแล้วเนาะ
จ้า
ก็ได้เลขแม่อุดรไปแล้วก็มาฟังเบิ่งเลขเบิกทรัพย์เนาะค่ะอันนี้เว้าสู่ฟังซื่อๆไผมักก็จังซื้อบ่มักก็บ่ซื้อเด้อพี่น้อง มาลุ้นซอยคือมักส่วนโตนะแต่ว่าอยากเว้าให้
จ้า
FC ผู้เพิ่น เคยร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำได้ฟัง โอ้นี่มั่นใจคักคักเสี่ยงไว้ จักมื้อละ10กว่ามื้อแล้วเนาะมันก็ฝันดีแล้วก็ฝันได้ตัวเก่าเนาะพี่น้อง
จ้า
เริ่มแรกต่องวดฝันว่าไปจุดเอาธูปปู่ดำพาไปจุดเอาเลขอยู่กลางปราสาท แล้วผีเรามาหุ่มเต็มอยู่เนาะทั้งผู้หญิงผู้ชายหลาย เป็นพันๆคน
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็เลย ให้เอาเลขเอาแบบใดล่ะปู่ว่าซั่น เลขธูปก็จุดโลดถ้ามันแม่นเลขธูปมันก็แม่นเพิ่นว่า ก็เลยพากันจุดอะในความฝันอะไปทำงานเนาะถือกล้องไปนำไปเฮ็ด YouTube
จ้า
หลายคนอยู่บาดเลขออกแล้วว่าไชโยกันทั้งผีทั้งคน ผีก็ไชเย่ออกแล้วไชโยไชโยเฮ็ดจังซี่แหมอ้อมวงอยู่
อืม จ้า
เบิกทรัพย์ก็เลยหัวขวัญอันเลขธูปมันออกหมู่เจ้าคือดีใจเด้ข้อยเลยว่า ผีก็เลยฮ้องบอกว่ามันออกสามโตแล้วแม่748เพิ่นว่า
โอ้จ้า
ก็เลยสงกหน้าเขาไปเบิ่งในวงนะเพราะว่าจุดไว้กลางปราสาทเนาะอุ้ยแม่นอีหลี748 สาสะข้าตาตื่นขึ้นมาก็ฟ้าวจดไว้ย้านลืม
ค่ะ
บาดนี้ไปซื้อมาเสี่ยงหั่นเด้บาดนี้ไปซื้อมาเสี่ยงฝันว่าได้ ขึ้นหอระฆัง โอปอกับอันเจนุชน่ะขึ้นไปถาถึงหอระฆังเบิกทรัพย์ได้ปีนขึ้นไปถึงหอระฆังที่พาเพิ่นตีฆ้องโป้งๆน่ะแม่
จ้า
ดังม่งๆน่ะแม่ ไปฮอดมันหอระฆังว่า เพิ่นน่ะมีแต่ขนมพิซซ่าแหม เป็นขนมฝรั่งเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นพิซซ่าพิซหยังเป็นสิบๆชั้นป๊าดโอปอข่อยบ่สำบายเจ้าคือให้สิให้ข่อยกินหลายแท้ว่าซั่น
อืม
มามามากินยิ่งป่วยอยู่มากินจะได้หายว่าซั่นกินเข้าไปเลยนี่ของดีๆทั้งนั้นพิซซ่าพิซเซอร์เดี๋ยวซั่นได้บังคับกินก็เลยกิน ก็เลยสะเดิดตื่น
จ้า
ห้วยเลขมันเข้าอยู่ตัวว่าซั่นบาดนี้มื้อหนึ่งว่ามาฝันว่าได้กินอีกได้กินเลี้ยงอีก บาดนี้คืนใกล้ๆมื้อเนาะใกล้จ่อๆเข้ามานี่ฝันได้กินตลอดเด้ตั้งแต่เสี่ยงมาตั้งแต่ต้นคลิป บาดนี้มาฝันอีกว่า ได้อุ้มปู่ศรีสุทโธ องค์สีเขียวมรกต หลังหมอนเพิ่นนี่สิมีหน่วยตาอยู่หัวเพิ่นแต่เพิ่นหันหน้าไปทางหน้าจังซี่ ในความฝันหั่นน่ะ
อืม จ้า
บาดนี้เพิ่นอุ้มงูใหญ่ตัวสีเขียวหันหน้าไปจังซี่ FC ตีซอยกันแต่หลังหัวเพิ่นน่ะมันสิมีดวงตาที่สามฝังอยู่ในหัวมันสิเป็นแสงลูกแก้วสิส่องแสงออกมาแต่ว่าหัวเพิ่นพื้อออกมาจังซี่ นี่ล่ะ
อืมเพิ่นแผ่แม่เบี้ย จ้า
มี 70บ่เบิกทรัพย์
บาดนี้เพิ่นให้ไปนำหาปู่คำตา ไปนำหาปู่คำตาว่าก็เลยอุ้มเข้าวัด
อืม
ไปหาไส ปู่คำตาเพิ่นก็ลี้เพิ่นบ่ออกมาว่าซั่น บาดนี้คนมาหุ่มหลายย้านงูตอดคนก็เลยว่าปู่ฟ้าวออกมาเพราะงูสิตอดคนว่าซั่นปู่ศรีสุโธเพิ่นอยากมาสร้างซอยปู่คำตาว่าซั่นในความฝันน่ะว่าเพิ่นก็เลยออกมาเบิกทรัพย์ก็เลยตีเป็น748คือเก่า
จ้า
พระเป็น8เบิกทรัพย์เป็น4งูเป็น7เนาะ หรือสิเป็นน่ะ148ก็ได้
จ้า
บาดนี้หัวเพิ่นเบิกทรัพย์ตีจังซี่เด้หัวมีลูกแก้วอยู่ในนี่ก็เป็น0เป็น 50แล้วก็อายุเบิกทรัพย์นี่
อืม
มีอันมื้อนึงฝันว่าเจ้าของห่มขาวสุดขาวนั่งว่าสวดมนต์อยู่
จ้า
เจ้าของก็เป็นคนอุ้มงูเนาะก็มีแต่คนเอาของมาให้แบบว่ามีแต่คนมาดูแลเป็นพิเศษ แล้วบัดนี้ก็ฝัน ล่าสุดนี่ฝันว่าไปขายของเจ้าของตลาดดูแลเป็นพิเศษ ในฝันนะ อยากได้หมองได้เลือกเอาโลดเพิ่นว่าคนอื่นบ่ให้อยู่ให้อยู่แต่เบิกทรัพย์เพิ่นว่า
จ้า อื
อ้าวคือฝันดีแท้ข่อยเลยว่าเลขชุดนี้สิเข้าบ่ซั่นเด้
ม
ก็เลยซื้อหนักๆไว้748นั่นล่ะแล้วก็มีอัน ชุด3โตเนาะเฮาซื้อมื้อนั้นโอปอตีเป็น517บ่ โอปอบอกซื้อ
นึก 748นี่ดึงสลากไว้แล้วบ่จ้ะ
ดึงไว้แล้วลอตเตอรี่นี่กับ517นี่
อืม
ดึงไว้แล้วโอปอเพิ่นว่า517ตัวเพิ่นเลยว่า
จ้า
มื้อนั้นดึงไว้คักแล้วเด้แต่ว่าซื้อหลายกว่าหมู่นั่นคือ748ถ้าถูกตัวนี้ได้เป็นล้าน
โอ
ซื้อไปหลายหม้องเนาะค่ะ
้
สิซื้อรถพุ่นเด้งวดนี้ซื้อรถให้ลูกพุ่นเด้
จ้า งวดนี้สิเอารถบ่ค่ะ
แม่น748นี่แล้วก็เลขบ่อั้นสองตัวนี้ เบิกทรัพย์มักเด้อ ทุ่งโตมักเลย มัก78กับ74
อืม
นี่ล่ะตัวมักที่เหลือน่ะเป็นตัวรองเนาะค่ะ
จ้า
748ก็เลยเป็น148เพราะ7กับเลข1น่ะมันคือกัน ก็เลยเปลี่ยนเป็น148ถึงฝันว่าได้หอบเงินล้านแหม ตั้งท่อพี่ล่ะฝันว่าเอาทองเข้าไปในธนาคารไปเบิกเงิน
จ้า
บาดนี้ก็เลยว่าเพิ่นได้ว่าเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งตัวว่าซั่นเพิ่นได้เอาเงินมาให้5 ล้านบ่ประมาณนี้ล่ะซ้ำกองซ้ำพี่ป้าดเงินตั้งหลายล้านข่อยสิเก็บจั่งใดหมดข่อยว่าหอบมาไว้บ้านเลขที่148บ้านป้า
ป๊า ด จ้า
บาดนี้ก็เลยย้านเงินเสียโอปอเอาเงินไว้นี่บ่ได้เด้ว่าซั่นได้ไปหอบเอาจากบ้านป้ามาจากหาเจ้าของ มาเฮียนเจ้าของทะเบียนบ้านเจ้าของก็149ตัด14ออกเนาะแต่ว่าเขาว่าเก้าดับ
อืม
ไปตลาดมาเหมือนเขาว่าเก้าดับ แต่เบิกทรัพย์สิซื้อไว้หน่อยๆก็แล้วกันเนาะ 49 กับ
มันบ่ดับดอกข้างบน
48แต่ว่ากองสลากเพิ่นบ่ดับดอกเพิ่นหมุนติ้วๆอยู่เนาะ
จ้า แม่นจ้ะ
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะมักสุด748เดี๋ยวสิยกให้เบิ่ง นี่ล่ะจวดจาดฟาดบึ้มเลยตัวนี้
เป็นแนวทางสำหรับคนชอบ
เมื่อคืนก็ฝันนะครับฝันแบบเบิกทรัพย์นี่แหละ
แม่ เออโอปอเพิ่นก็ฝันเด้เมื่อคืน
ฝันแบกข้าว3-4กระสอบเนี่ยเข้าไปที่บ้านเลขที่148
อื
นั่นจั่ง
ม
เมื่อคืนนะ
ซั้น
จ้า
จังว่าโอ้ยสิซื้อไว้อยู่ดอกซั้นน่ะเนาะโอปอเนาะ
เออ ใช่
มื้อนั้นก็ฝันว่าโอปอล่ะพาเอาเงินไปไว้บ้านป้า 148
เออ แบกอยู่คนเดียวเลยนะไม่มีเขาก็ยืนดู
อืม อืม
148เนี่ยนะ
ก็บ่แน่เด้ พิจารณาเบิ่งอันนี้มันเป็นความฝันอิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ
เอาบ่อายุจักปี
ฮะ
ค่ะ
เอาอายุจักปี
จ้า
42ไหม
เห็นบ่ชัดไปทางกล้อง
เห็นชัดอยู่ค่ะ
ครับ
42แล้วซื้อ42นั่น
ตัวเน้นนะคะ748 78 74 นะคะ
ซื้ออายุเจ้าของนั่นว่า
อายุเลยบอก
กดไล
พศ
แนวทาง
ค์กดแชร์นำ
เกิด
วันนี้
เด้อพี่น้อง
อืม
ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อ
ว่าเจ้าของแบกเงินเด็ก
แบกข้าว
ค่ะนี่แนวทางดีๆนะคะ
แบกข้าว
เรา43
42ย่าง43
เบิกทรัพย์ฝันได้แบบ
น่ะมันก็ถือกับอันคาบเกิบตัว
ครับผม
เลขถูกเน้นๆเลยนะคะ
เลขแม่
คาบเกิบ
748กับได้ทองคำนะคะ
นะซื้อตัวนั้นน่ะ
ทองคำ 5 ล้านบ่
ประมาณ5 ล้านนี่ล่ะ
อื
5 ล้านก็
ม
เงินเด้
500ตัว
หอบเอาเงินเด้บ่แม่นทองเด้เงิน
โอ้เงิน5 ล้าน
เงิน5 ล้านตองทองหัวบาดนี้สิเอาไปเปลี่ยนเป็นทองมันหลายโพด
นั่นล่ะ
จ้า
ก็ซื้อ 500 ตัว
มันเก็บยากว่าซั่นสิไปเปลี่ยนธนาคารเป็นทองว่าซั่น
นั่นล่ะคนที่ 46
อืม
เทวดาเพิ่นคือว่าโอ้ยอยากให้
ความฝันน่ะนะ
จ้า
สองคนนี่รวยดี
เป็น
ส
ว่าซั่นอย่า
แนวทางนะคะ
า
มา
โปรดใช้
ธุ
ดูได้
วิจารณญาณในการชม
ถูก
ให้
ขอบคุณเบิก
แล้วสิเรียกโตน
รวยนะ
ทรัพย์ค่ะ
เนาะ แล้วสิเรียกโตนเนาะแม่เนาะ
แม่